ลงดอยมาหาของเล่นที่โลตัสแล้วนะคะเพื่อนๆ ถ้าไม่พามาโซนของเล่นก็จะดูแต่มือถือ ของเล่นเต็มเลย เข้าไปดูข้างในสิ
มันผู้ค้า
อันนี้ที่หยอด ที่หยอด ที่หยอด ป๊อปจะรู้ไหมเนี่ยว่าเรามาตรงเนี้ย ที่คีบตุ๊กตา หนูจะเล่นอะไรลูก จ้าหนูคีบไม่ได้หรอกอันนั้นอ่ะ นู่นไปเล่นตรงนู้นดีกว่า หนูจะเล่นอะไรลูก มันคีบไม่ได้หรอกลูก มันจะหล่นมาเหรอใช่ไหม
จะหลุดมาแล้วหนูงั้นก็หยิบมา
ไปแลกตังค์ นี่ไง พี่แลกตังค์หน่อยค่ะ ต้องแลกตังค์ยังไง แลกเหรียญใช่ไหม อ๋อแลกเหรียญ แม่แลกเหรียญมาละ เอาตัวนี้เหรอคะ หยอดเหรียญตรงไหนลูกข้างบนนี้เปล่านี่ โอเค เฮ้ยตักแล้ว ไอ้เจ๊ตักเลยเหรอ เฮ้ย จ้า ดันลงมา ดันลงมา ไอ้เจ๊กดตักยัง อ้าว ตักแล้วเหรอ ไอ้จ๋า ตักเร็วเกินไปอ่ะไม่ได้เลย รอจังหวะก่อนสิลูก เอาอีกสักเหรียญหนึ่งไหม อ่ะเอาอีกสักเหรียญหนึ่งแล้วเดี๋ยวไปเล่นอย่างอื่นนะ อ๋อนี่เครื่องแลกเหรียญอยู่นี่โหเขามีเครื่องแลกเหรียญด้วยนะ อ่ะ ตัวเองตั้งใจตักสิคะ นั่นตัวเองตักเร็วเกินไปอ่ะโอ้ยตักมาเร็วโอ้ยได้แล้วได้แล้วจ้าจ้าได้แล้ว ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว อ้าวหล่นลงมาแล้วลง เย้ เย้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  พ่อเพลินเก่งจังเลย พ่อเพลินเก่งมากเลยเย้เย้ โอ้ยตัวที่คีบไม่ตกมาดันตัวนี้ตกไงลูก ตัวที่หนูคีบอ่ะมาดันตัวนี้ตกลงมา
ตอนนี้ ดำตอนนี้แล้วมันก็ตกตรง
ใช่หนูเก่งมากเลยเย้เย้เย้ เย้เย้เย้
เย้ได้แล้วได้แล้ว ดีใจจังเลย
ดีใจจังเลยพ่อเพลินคีบตุ๊กตาเองเป็นแล้ว
มีโบ
ไหนจงโชว์สิน่ารักไหม
ด้วย แม่ดูชีมีโบด้วย
มีโบสีแดงด้วยอุ้ยน้องน่ารักจังเลย
ใส่กระเป๋าก่อนเดี๋ยวหาย
เก็บกระเป๋าจ้ะ โอเคค่ะ
เดี๋ยวมันหาย
เดี๋ยวไปเล่นอย่างอื่นกันนะ
เดี๋ยว มีอะไรด้วย
<laughs>